สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่บ้านออนไลน์บายฟ้าลดาค่ะ ทุกท่านทราบไหมคะว่าวันที่ 15 ธันวาคมของทุกปีค่ะ เป็นวันชาสากล วันชาสากลถูกกำหนดขึ้นให้ตรงกับวันที่ 15 ธันวาคมของทุกปี ซึ่งจัดขึ้นเป็นครั้งแรกในปีพุทธศักราช 2548 ซึ่งเริ่มต้นมาจากเกษตรกรผู้ปลูกชากลุ่มเล็กๆ ทางตอนเหนือของประเทศอินเดีย ได้รวมตัวกันเพื่อเรียกร้องความเป็นธรรมในการค้าชาของตน เพราะอุตสาหกรรมค้าชาในประเทศมีความอ่อนแอและการบริหารไม่มีประสิทธิภาพ เกษตรกรผู้ปลูกชาทั้งหลาย จึงนำเอาเทคโนโลยีสมัยใหม่มาใช้ในการปลูกชา ทำให้ประสิทธิภาพในการผลิตดีขึ้น ชาที่ได้ก็มีคุณภาพดี กระทั่งองค์กรเพื่อการสื่อสารและการศึกษาของอินเดีย ช่วยเหลือสิทธิของเกษตรกร ได้เข้ามาช่วยเกษตรกรให้ได้รับความเป็นธรรมในการค้าชา ทำให้พวกเขามีชีวิตดีขึ้น และได้ใช้วันดังกล่าวเป็นวันเฉลิมฉลองวันชาสากล เรามารู้จักประวัติของชากันนะคะ ชานั้นได้ถือกำเนิดมามากกว่า 5,000 ปี มีต้นกำเนิดในแถบเอเชียตะวันออก คือจีนและอินเดีย ซึ่งจีนเป็นประเทศแรกที่รู้จักการดื่มชาในรูปของเครื่องดื่ม หลังจากนั้นอินเดียก็เริ่มเข้ามาสู่อุตสาหกรรมชาด้วย โดยเริ่มจากนำพันธุ์ชาจากจีนเข้ามาปลูก พร้อมกับพัฒนาพันธุ์ชาของตนด้วย ในปัจจุบันมีการปลูกชากันทั่วไปในหลายประเทศ เช่น ประเทศไทย ศรีลังกา มาเลเซีย อินโดนีเซีย ญี่ปุ่น เกาหลี เป็นต้น ทั้งในใบชาจะประกอบด้วย กรดแกลโลแทนนิก โดยทั่วไปนิยมชงใบชากับน้ำดื่มเพื่อกระตุ้น ไม่ให้ง่วงนอน นอกจากนี้ยังสามารถรักษาโรคได้ ไม่ว่าจะเป็นชาขาว ชาเขียว ชาอูหลง ชาอบ กลิ่น ชาแดง และชาดำ สรรพคุณที่ได้ก็แตกต่างกันออกไป ถามว่าการดื่มชาได้ประโยชน์อะไรบ้าง ชาสามารถช่วยดับร้อนหรือร้อนในได้ การดื่มชาเป็นประจำช่วยลดอัตราการเกิดมะเร็งที่อวัยวะต่างๆ เช่น มะเร็งหลอดอาหาร มะเร็งในกระเพาะอาหาร ช่วยลดความเสี่ยงการเป็นโรคหัวใจ ช่วยลดความเสี่ยงของโรคกล้ามเนื้อหัวใจตายจากการขาดเลือด และช่วยลดความเสี่ยงจากโรคอัมพฤกษ์อัมพาต จากการเส้นเลือดตีบตัน ลดน้ำตาลในเลือด ช่วยยับยั้งโรคในช่องปากได้ ช่วยรักษาโรคท้องร่วง การดื่มชาเป็นประจำทำให้ไม่อ้วน ช่วยให้ระบบประสาทผ่อนคลาย การดื่มชาเป็นประจำทำให้ชะลอความแก่ได้ และทำให้การเสื่อมของกระดูกลดลง 15 ธันวาคมของทุกปี จะมีการเฉลิมฉลองให้กับวันชาสากล เพื่อระลึกถึงเหล่าผู้คัดสรรชา พัฒนากระบวนการผลิตชาให้มีคุณภาพดีให้เราได้ดื่มมาจนถึงปัจจุบันนี้ และยังคงเป็นเครื่องดื่มที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นชาเขียว ชาดำ หรือชาที่มาในรูปแบบชาเย็นผสมนม ก็ล้วนแล้วแต่เป็นเครื่องดื่มโปรดของใครหลายๆคน ขอบคุณที่มาของข้อมูล ธนิษฐาแดนศิลป์ เสน่ห์แห่งชา